ในโอกาสต่อไป จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจ ในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นแนวทางปฏิบัติ คือนำน้อมนำธรรมะ มาปฏิบัติในตน ฝึกฝนอบรมกายวาจาใจของตน ให้มีสติมีคุณธรรม ในมงคลสูตร มีมงคลอยู่ข้อหนึ่งว่า พุทธัสสะโลกธรรมเมหิ จิตตังยัสสะนกัมปติ แปลความว่า จิตของผู้ใด อันโลกธรรมถูกต้องแล้ว แต่ไม่หวั่นไหว สิ่งนี้เป็นอุดมมงคลอันยิ่ง คำว่าจิต หมายถึงการนึกคิด เรื่องราวต่างๆ ความที่เรานึกเราคิด นั่นคือจิต คำที่ว่าถูกโลกธรรมอันถูกต้องแล้ว คำว่าโลกธรรมคือธรรม ที่ครอบงำสัตว์โลกอยู่ มีอยู่แปดอย่างด้วยกัน เป็นฝ่ายที่น่าปรารถนาสี่ ไม่น่าปรารถนาสี่ สิ่งที่น่าปรารถนาในโลกธรรมสี่คือความมีลาภ มียศ มีสรรเสริญ มีสุข ฝ่ายที่ไม่น่าปรารถนาก็ตรงกันข้ามคือเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทาทุกข์ รวมเป็นแปดข้อด้วยกันเรียกว่าโลกธรรม ทั้งฝ่ายดีสี่ข้อเรียกว่าอิทธารมณ์คือน่าปรารถนา ฝ่ายไม่ดีสี่ข้อเรียกอนิฏฐารมณ์คือสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา สิ่งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา ทั้งสองประการนี้หรือสองพวกนี้ ทุกๆคนเกิดมาแล้วไม่มีใครรอดพ้นไปได้ จะต้องได้ประสบ ด้วยกันทั้งนั้น ทั้งที่ส่วนน่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา ส่วนที่น่าปรารถนายกไว้ สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาคือความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ เฉพาะอย่างยิ่ง นินทากับทุกข์ ซึ่งสองอย่างนี้อาจจะทำเป็นสิ่งที่ ให้บุคคลประสบได้บ่อยๆ หรือพบปะได้มากๆ โดยใจความก็คือคนเราทุกคนเกิดมาแล้ว แม้จะทำดีแสนดีสักปานใดก็ตาม ก็ยังไม่พ้นจากคำนินทาว่าร้าย ของคนอื่น ทำดีให้มาก เขาก็ยังตำหนิ ยังนินทายังเสียดสี ไม่ว่าผู้ใดทั้งสิ้นต้องได้รับการประสบ เรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมด ไม่ว่าผู้นั้นจะเกิดในวรรณะสูงเป็นพระมหากษัตริย์ มียศถาบรรดาสุศักดิ์สูง เป็นแม่ทัพเป็นนายกองมีอำนาจมาก มีพลังมาก หรือจะเป็นบุคคลที่ ทำบุญให้คุณแก่คนส่วนรวมมาก ก็ยังไม่วายที่จะถูกบุคคลทั้งหลายนินทา เพียงแต่มากบ้างหรือน้อยบ้างเท่านั้น นับประสาอะไรสำหรับคนที่ไม่ทำความดี จะไม่ถูกติเตียนไม่ถูกนินทา คนที่ทำความดียังไม่พ้น การถูกนินทาต่อว่า ให้ร้ายเสียดสีจึงมีคู่กับโลก จึงเรียกความนินทาว่าเป็นโลกธรรม เป็นอยู่อย่างนี้ใครเกิดมาแล้วจะทำความดีขนาดไหน เกิดเป็นลูกเต้าเหล่าใครมีความเป็นใหญ่โตเพียงใดก็ตาม ไม่พ้นคนนินทา ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่พ้นคนนินทา ย่อมเป็นสภาพอยู่อย่างนี้ พึงเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นตัวอย่าง พระองค์ได้รับ และ พระองค์ได้รับความตำหนิ จากพวกเดรัจฉีต่างๆอีกมากมาย หรือไม่แต่ไม่ต้องแต่ใคร ซึ่งพระเจ้าปุตตะ สุปปพุทธะ ซึ่งก็นับว่าเป็นพระบิดาของพระนางพิมพา ซึ่งเมื่อสมัยพระพุทธองค์ยังไม่ได้ออกบวช ก็มีหน้าที่ เท่ากับว่า เป็นพ่อตา ครั้นตรัสรู้อบรมสั่งสอนธรรม สุปพุทธะไม่ได้มีความเลื่อมใส ในพระพุทธองค์เลย ทรงคัดขัดแย้ง และ อื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าตั้งตัวเป็นศัตรูเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ทั้งๆที่ไม่ได้ทำความเสียหาย ให้เกิดความเดือดร้อนประการใด เป็นแต่เพียงว่าสุปพุทธะมีความยึดถือ ในลัทธิพราหมณ์มากเกินไป โดยถือว่าพระพุทธเจ้าทิ้งลูกทิ้งเมีย ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้าน หนีไปออกบวช ตัดช่องน้อยเอาตัวรอดในทำนองนั้น จึงมีความโกรธพระพุทธเจ้า ทั้งๆที่ กว่าจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ต้องแสวงบำเพ็ญบารมีมากมาย และชาตินี้ตอนบำเพ็ญธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอด และพระองค์เมื่อได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ เสด็จไปโปรดเทศนาสั่งสอนบ้าง และอื่นๆบ้างหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ โดยไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งในยุคนั้นหรือในปัจจุบันนี้ทำได้เหมือนอย่างพระองค์เลย แต่ก็ยังไม่ฟังที่ถูกติฉินนินทาด้วยประการต่างๆ บางพวกก็นินทาว่า พระพุทธเจ้าเอาคนเข้ามาบวชหมดทำให้คนเป็นหมัน คนที่เกิดมาแล้วไม่มีลูกเป็นหมันแบบนี้ ตายไปแล้วตกนรกขุมหนึ่ง เหล่านี้เป็นต้น ไม่ว่าใครทั้งสิ้นเกิดมาแล้วแม้จะเป็นพระมหากษัตริย์พระเจ้าจักรพรรดิราช ก็ไม่ฟังที่จะถูกติฉินนินทา เกิดมาแล้วย่อมมีสภาพเป็นอย่างนี้ ถึงเกิดมาแล้วไม่ทำอะไรไม่ไปไหนอยู่แต่ในมุ้ง ในบ้านในห้อง ก็ยังไม่ฟังที่จะถูกติฉินนินทา ความติฉินนินทาเหล่านี้ มีอยู่กับโลก นับเวลาไม่ได้ ชั่วกาลนาน คนเกิดมาแล้วต้องประสบอยู่เสมอ ต้องประสบพบด้วยกันทุกๆคนไม่มีใครเกิดมาแล้ว ไม่รอดไปจากความนินทาไม่มีเลย แม้แต่เด็กเกิดเพียงวันเดียว แล้วต้องตายไปก็ยังไม่พ้น จากการนินทา เช่น อาจจะกล่าวว่าเพราะทำบาปมามากจึงมีอยู่ไม่นานบ้าง จึงมีชีวิตอยู่ไม่นานบ้าง เหล่านี้เป็นต้น นินทาเมื่อหนีไม่พ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ท่านสอนให้พิจารณาว่า คำนินทาเหล่านี้ เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอน ย่อมเปลี่ยนแปลงไป ไม่คงที่ ไม่มั่นคงไม่มีอะไรเป็นสาระที่จะให้ประโยชน์ อย่าไปยึดถือไว้เป็นอารมณ์ ปล่อยวางคำที่เขาติฉินนินทาเสีย หรือพิจารณาดูคำที่ติฉินนินทานั้นถ้าเราทำไม่ดีจริงๆก็ควรแก้ไขที่ตัวเราเองให้ดี ถ้าเห็นว่าคำติฉินนินทานั้น ไม่มีสาระประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้มีความเสียหายอะไรต่อเรา เราไม่ได้ทำความผิดอะไร ก็พึงปล่อยวางเสีย อย่าไปยึดถือว่าเขาว่าเรา เขานินทาเรา อย่าไปนึกว่าเราเสียหายเพราะเขานินทา อย่าไปนึกว่าสิ่งที่เขานินทาว่าเรานั้นแล้วนั้น เราจะอายุสั้น เราจะมีทุกข์ เราจะมีความลำบาก อย่าไปยึดถือสิ่งเหล่านั้น พึงปล่อยวางเสีย ผู้ใดปล่อยวางได้ ผู้นั้นไม่หวั่นไหว ความที่บุคคลถูกนินทาและไม่หวั่นไหว นั่นคืออุดมมงคล เป็นความดีอันยิ่ง เป็นต้นว่า ไม่ต้องทะเลาะวิวาท ไม่ต้องทำบาปกรรมซึ่งกันและกัน ใจย่อมไม่เศร้าหมอง ย่อมตั้งมั่นไม่หวั่นไหว คนที่ถูกนินทาว่าร้ายและมีจิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ชื่อว่าเป็นผู้ชนะตนเอง เป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง คนที่ถูกเขาว่าร้าย นินทาว่าร้ายแล้วทนไม่ได้ คือจิตใจอ่อนแอ เหมือนต้นไม้ ที่ลมพัดมา ทนไม่ได้ก็อ่อนจนหักไป จิตของบุคคลที่อ่อนก็เช่นเดียวกัน ย่อมหวั่นไหวต่ออารมณ์ที่เขานินทามา ถ้าบุคคลมีความที่จิตใจตั้งมั่น รู้ตามความเป็นจริงและปล่อยวางได้ จะชื่อว่าเป็นผู้ชนะตนและเป็นอุดมมงคล เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวนี้ ได้แก่ผู้ที่ รู้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงด้วย และเป็นผู้ที่มีความฝึกจิตของตน ให้พ้นจากกระแสต่ำ จิตของผู้นั้นไม่ได้อยู่ในวาระระดับเดียวกับกระแสต่ำแห่งคนผู้ชอบติฉินนินทา มีภาวะอยู่ในกระแสสูง จึงย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง จิตของบุคคลเหล่านี้ ย่อมเป็นผู้ที่มีความเกษม ไม่มีความโศก เพราะฉะนั้นในบาลีต่อมาจึงมีว่าอโศกังวิรชังเขมัง เอตมังคลมุตตมัง อโศกังเป็นผู้ไม่โศกแล้ว วิรชังเป็นผู้หมดมลทิน เขมังเป็นผู้ที่มีความเกษม คือมีความสุข เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นการฝึกฝนอบรมตนให้มีจิตใจตั้งมั่น รู้จักข่มจิต รู้จักอดทน รู้จักปล่อยวาง รู้จักพิจารณา นี่เป็นหลักที่สำคัญ รู้จักข่มจิต คือหมายความว่า อย่าให้จิตไปโกรธ ไปเกลียด ไปชัง ที่เขานินทาเรา รู้จักอดทน คือหมายความว่า ไม่ไปโต้ตอบ ไม่ไปทำร้ายตอบ ไม่ไปนินทาตอบ ไม่เก็บมาไว้เป็นอารมณ์ รู้จักปล่อยวาง คือพิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งที่นินทานั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย เราก็ไม่ได้ทำความเสียหายอย่างนั้น และปล่อยวางเสีย คือวัวของใครก็เข้าคอกผู้นั้น เขาว่าอะไรมาเราไม่รับคำว่านั้นก็เป็นของเขาเอง รู้จักพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้ถูกต้อง จนจิตไม่หวั่นไหว ย่อมเป็นที่ตั้งแห่งอุดมมงคลอันสูงสุด เพราะฉะนั้นผู้ใดรักษาจิตไว้ได้ ไม่ให้หวั่นไหวต่อคำนินทานั้น จึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เท่ากับว่าบุคคลนั้นมีคุณธรรมสูงส่ง การฝึกจิต ให้เป็นสมาธิ และอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นซึ่งเรียกวิปัสสนานั้น สองอย่างนี้ก็เป็นหนทางที่จะทำให้จิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ปฏิบัติธรรมในการฝึกจิต ในการอบรมให้ปัญญาให้เกิดขึ้น ย่อมเป็นอุดมมงคลอยู่ในตัว การฝึกจิตของเรานั้น เป็นการฝึกและการอบรมที่ถูกต้องเพราะ จิตนั้นเป็นนายของกายและวาจา กายจะทำอะไรที่ดีที่ถูก วาจาจะพูดอะไรที่ดีที่ถูกได้ ก็เพราะความเป็นผู้มีใจดี ใจได้รับการอบรมดีแล้ว ใจที่ได้รับการอบรมให้เกิดความสงบ ให้เป็นสมาธินั้น จะทำให้ใจมีพลัง มีความสามารถสูงขึ้น การอบรมจิตที่ให้เป็นสมาธิที่เราปฏิบัติกันอยู่ เช่นพุทโธ พุทโธด้วยความมีสตินั้น หลักที่สำคัญคือต้องประพฤติปฏิบัติด้วยความต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ในอริยาบถต่างๆด้วย และเฉพาะอย่างยิ่ง พึงสังเกตดูให้ดี จิตคือผู้นึกผู้คิดนั้น อย่าปล่อยให้จิต เป็นนายเรา เราต้องเป็นนายจิต คือต้องมีสติคุมจิต ถ้าปล่อยให้จิตมาไม่คุมเรา ก็คิดเลื่อยเปื่อยไปตามอารมณ์ ความสงบจะมีขึ้นไม่ได้ เราต้องเป็นผู้มีสติคุมจิต สติเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่จะคุมจิตได้ คือคุมคำภาวนาทุกครั้ง พุทโธ พุทโธ คุมไว้ เป็นผู้ที่มีสติรู้ทันจิตอยู่เสมอ การรู้ทันของจิตนั้น มีอยู่สามลักษณะ รู้ทันคือรู้ก่อนในอาการของจิต รู้ทันในขณะจิตที่คิด รู้ทันเมื่อจิตคิดแล้ว ทั้งสามประการนี้สู้รู้ทันในขณะคิดและรู้ก่อนไม่ได้ ความรู้ก่อนนั้นเช่น รู้สึกว่าวันนี้มีอารมณ์หงุดหงิด รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ นี่จะต้องระวังจิตของตนไว้ อย่าปล่อยให้เกิดความคิดอะไรมากมายจนเกิดความฟุ้งซ่าน นี่รู้ก่อนจึงคุมจิตไว้ เวลานึกคิดเรื่องราวต่างๆ มีสติคุมไว้ ไม่ให้ออกนอกแนวทาง ไม่ให้เกิดความฟุ้งซ่าน นี่เรียกว่าสติทันจิต อย่างก่อนเรียกว่าสติทันรู้ก่อนจิต สองอย่างนี้ดีมาก ส่วนสติตามหลังก็ดีเหมือนกัน เขาเรียกว่าสติรู้เท่าทัน คือตามมาทัน แต่ตอนแรกๆที่ยังไม่ทันก็คงจะมีข้อเสียหายบ้าง เมื่อทันแล้วก็คงไม่เป็นไร เราภาวนาพุทโธพุทโธถ้ามีสติทัน ติดอยู่กับภาวนาอยู่เสมอ คือรู้ตลอด ความสงบเกิดขึ้นได้ง่าย ถ้ารู้ทันบ้าง รู้ตามหลังบ้าง ตอนที่เวลารู้ตามหลังนั้น จิตอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะในขณะเผลอ ซึ่งเลื่อนลอยคิดไปในภายนอกก็ได้ ซึ่งจะเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่สงบ และเป็นบ่อเกิดแห่งจะต้องจับหลักมาตั้งใหม่ จิตที่ถูกฝึกอยู่เป็นปกติ จะเบาและบางจากอกุศล เมื่อจิตบางจากอกุศล แสงของกุศลธรรมคือความสงบของจิต พลานุภาพของจิต ก็จะเพิ่มพลังมากขึ้นมากขึ้น โดยใจความก็คือ ความอบอุ่นใจตั้งมั่นและมีปัญญา เพิ่มขึ้นตามลำดับ แต่ถ้าหากว่าจิตที่ถูกฝึกน้อย ยังมัวหมองหรือหนาแน่นไปด้วยอารมณ์ แม้จะมีโอกาสใช้สติปัญญานึกคิดก็ไม่กระจ่าง เหมือนกับว่าคนคิดเรื่องราวต่างๆอยู่ในที่มืด เพียงแต่รู้ได้ แต่ไม่สามารถจะเห็นได้ คือไม่กระจ่าง ส่วนการนึกคิดพิจารณาอะไรในที่สว่าง รู้ได้ด้วยเห็นได้ด้วย ย่อมแจ้งชัดกว่ากัน เพราะฉะนั้นจิตถ้าหากว่าถูกฟอกถูกฝึกอยู่เสมอ จะทำให้เบาบางจากอกุศล จิตจะสว่างง่าย การฝึกจิตจึงต้องอาศัยฝึกอย่างต่อเนื่อง ทำให้มากๆ ทำให้บ่อยๆ ทำให้ต่อเนื่องกัน เวลาที่มิได้ประกอบกิจการงานใด ก็อย่าให้จิตเป็นช่องว่างมาก ให้นึกมาหาพุทโธเสีย ถ้าเวลาทำการงานใด ไม่ได้ว่าพุทโธแต่ก็มีสติอยู่กับสิ่งนั้น แทนพุทโธ ดังนี้ก็ชื่อว่าความเพียร ถ้ารักษาไว้ได้อย่างนี้โดยสม่ำเสมอควบคุมไว้ได้ จิตอยู่ในอำนาจของเรา ความสงบและปัญญาจะเกิดขึ้นได้ง่าย จิตที่สงบแล้ว ย่อมรู้สึกให้คุณกับผู้ที่ได้รับความสงบนั้น ให้เกิดความสุขความอิ่มใจเพราะเหตุแห่งจิตสงบแล้วจึงไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้น พึงใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้รอบคอบ และมีสติรู้ทันจิตอยู่เสมอว่าที่เราภาวนาพุทโธพุทโธนี้ เหตุไรในบางครั้งสงบ ในบางครั้งไม่สงบ เหตุที่ทำให้ความสงบเกิดขึ้นจดจำไว้ นำมาปฏิบัติทุกครั้ง เหตุที่ความไม่สงบเกิดขึ้นก็ต้องรู้ไว้และละเสีย เพื่อไม่ให้สิ่งนั้นมาเป็นข้อขัดขวางจิต หรือมาเป็นนิวรณ์ขวางจิตอีกต่อไปการรักษาจิตให้เกิดความสงบและความดีดังได้กล่าวมานี้ เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดท่านยังกล่าวว่า เป็นอุดมมงคลด้วยประการฉะนี้ ต่อนนี้ไป จงน้อมจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้มีความอิ่มใจตั้งมั่นดีแล้ว ตั้งใจนึกภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ เพื่ออบรมจิตของตนให้ตั้งมั่น ให้เบาบางให้เบาบางจากกิเลส ให้เข้มแข็งไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ ไม่ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรส และ อารมณ์ทั้งอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ ตั้งมั่นไว้เสมอ สุขก็ไม่หลงระเริงยินดี ทุกข์ก็ไม่เสียใจ วางจิตไว้เป็นกลางอยู่อย่างนี้ ความตั้งมั่นของจิตไม่หวั่นไหวก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจด้วยความมีสติภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อรักษาจิตของตน ให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาต่อไป